หญิง เธอเบิ่งหน้าฉันดูนั่นว่าแม่นป่นบูดบ่แม่นหยังได้สูมื้อคืนเครียดให้เขาเครียดหยังวะติไปเตะตะกร้อกลับมาผิดเวลาอีกแล้วบอกสองทุ่มพูนกลับมาสองทุ่มสิบ สองทุ่มยี่สิบอันทะเลทน่ะฉันบ่ได้ว่าดอกแต่ว่าฉันเฮ็ดแนวกินถ่าแหมฉันถ่ากินข้าวอยู่จังซี่นะแล้วคิดเบิ่งว่าคนถ่ากับคนให้ถ่ามันต่างกันได้หญิงเพิ่นก็ยังมีการมาย้อนฉันได้บัดนี้บัดยามเธอไปกินเหล้าได้ล่ะเธอบอกว่าเธอสิกลับซ้ำนี่แต่เธอก็เลทคือกันฉันก็เลยเถียงว่าอันนั้นไปกินเหล้าฉันบ่ได้บอกให้เธอมานั่งถ่ากินข้าวคือจังฉันอันนี้ฉันเฮ็ดแนวกินถ่าแล้วแหมเหตุการณ์ก็เลยอือคืออือคือมาแต่เมื่อคืนตื่นเช้ามาก็บังคับฉันอาบน้ำแต่งตัวแต่ว่านางฮู้ว่าฉันบ่มักย่างห้างและอีกอย่างตอนนี้มันก็เป็นเวลาสิบโมงเนาะมันก็บ่มีตลาดนอกตลาดนัดทางใดพอดีได้มาทำธุระนางก็เลยมาพาฉันมาแวะร้าน gift shop ร้านนี้ร้านของเขาก็สิอยู่บ้านฉางระยองชื่อร้านก็สิชื่อน้องเฟิร์นสำเพ็งบ้านฉางจ้าจากที่เครียดๆว่างหันหน้าบูดๆเนาะเข้ามาในร้านชะนีดุดก็ตื่นตาตื่นใจบ่คักแต่ก็ยังคงความคิดลุกอือคืออือคือใส่เขาอยู่เด้ร้านเขาก็สิมีของ gift shop เกือบทุกอย่างเลยได้หญิงของสวยๆงามๆเนาะแว่นตานาฬิกาพวงกุญแจสร้อยจี้ต่างหอกต่างหูเครื่องสำอางนี่มีครบทุกอย่างเลยเนี่ยบางที่ก็บ่ได้อยากอวยผัวได้สู่ก้อนแก้วก้อนคำนางหูใจฉันคักบ่บอกเธอว่าอุ้ยกระเป๋าในร้านเขาน่ะหญิงมีแต่แบบสวยๆราคาก็บ่แพงหลักร้อยจับต้องได้ค่ะเสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อผ้าวัยรุ่นก็มีให้เลือกนำและนี่ชะนีดุดก็ได้มาจอดอยู่หม้องนี้ล่ะถึงขั้นตีตะหมาดใส่ได้เด้กิ๊บปักผมแนวมักเนาะ <laughs> บ่ว่าสิเป็นกล้องผมยางมัดผมกิ๊บปักผมอุ้ยมีแต่ลายน่ารักน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลยแมดเมิดมันนั่นมีแต่แบบงามๆว่าเด้อแมดน่ะมีแต่ลายขี้คูขี้คูน่ารักของวัยรุ่นแหมแต่ว่าที่มีให้เลือกหลากหลายที่สุดก็สิเป็นกระเป๋านี่แหละหญิงกระเป๋าก็สิมีทั้งแบบกระเป๋าตังกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายกระเทิงสะพายข้างสะพายหลังมีเบิดเอาเป็นว่าโซนเนี่ยโซนกระเป๋าเบิดเลยน่ะก้อนแก้วก้อนคำนางก็บอกว่าโอเคฉันให้เวลาเธออยู่ในนี่สองชั่วโมงเต็มๆเลยนางก็ใจดีถ่ายคลิปให้พร้อมฉันก็เลยเพลิดเพลินบอกคักระหว่างยางเลือกเนาะบางที่พออีหยังที่มันสวยๆเนาะลืมโตหันมาตาลุกว้าวยิ้มใส่เขาเด้แต่ก็ยังหันกลับไปคือเก่าเพราะว่าหูโต <laughs> ก้อนแก้วก้อนคำมันก็ว่าให้ฉันเนาะโอ้ยอย่ามาฟอร์มเลยเถาะเศร้าเครียดก็ว่าเศร้าเครียดโลดภาษาเรื่องซ้ำนี่นึงว่าซั่นเพราะเขาเว้าซ้ำนั่นเอาเศร้าเครียดไหมหญิง <laughs> บ่ก้อนแก้วก้อนคำนางสิเป็นคนจังซี่ถ้านางผิดนางก็สิยอมงอแต่ว่าคันเขาได้งอแล้วให้ฟ้าวเศร้าเด้คันสิงิกโดนเขาบ่สนใจเขาบ่งอนี่จบเลยได้หญิง <laughs> ฉันก็เลยหันไปถามนางเนาะมื้อนี้เธอให้งบฉันจักบาทนางก็เลยบอกฉันว่าเอามื้อนี้ตามใจมื้อนึงอยากได้หยังก็เรียกเอาบ่แล้วดอกหญิงก็มีหลายคอมเมนต์อยู่ที่มาว่าให้ฉันอีกเวลาคลิปที่ฉันเฮ็ดเวลากลับบ้านหาแม่ย่าหาลูกนั่นนะอีกแล้วถามอีกแล้วคอมเมนต์อีกแล้วสงสัยบ่ได้ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าเลยคือกลับบ้านหาแต่แม่ย่าแท้คือบ่ไปหาแม่เจ้าของแน่ชะนีดูดก็เลยโทรไปหายายทองเลื่อนเลยอีแม่มี เอฟ ซี หลายคนน่ะว่าให้พี่ว่าพี่อะคือไปแต่บ้านแม่ย่าแท้พี่คือบ่ไปหาแม่แน่แม่ฉันตอบมาวางใดหูบ่โอ้อย่ามาหากูเด้อวันเสาร์อาทิตย์กูอยากขายของกูบ่มีเวลาคุยนำดอกคันสิมาก็พูดพาหลานมาตอนปิดเทอมพุ่นน่ะจังค่อยพามาหาแม่พะนะสักพักฉันเลยถามอีกให้ไปหาบ่ให้ไปหาแม่นบ่แม่นเอาเงินเอาบ่เอาพะนะ หญิงเอ้ยเห็นว่าบ่ค่อยมีเวลาไปหากันจังซี่แต่ว่าเงินก็โอนให้กันบ่ขาดเด้อและอีกอย่างก็โทรหากันเกือบซุมื้อจ้าฉะนั้นบ่ต้องห่วงดอกหญิงฉันเฮ็ดอีหยังฉันรู้อยู่แก่ใจคันสิเบิ่งคลิปฉันน่ะให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะฉันน่ะตั้งใจนำเสนอแต่สิ่งม่วนๆให้พวกเธอพากันได้เบิ่งแล้วพวกเธอพากันมีความสุขยิ้มหัวเราะจังซี่นะฉะนั้นเรื่องอันใดที่มันสิดึงไปทางที่ดราม่าเฮาก็บ่ต้องเว้าถึงดอกเนาะรองเท้าเขาก็สิมีทั้งรองเท้าทำงานรองเท้าใส่ในบ้านรองเท้าใส่เล่นใส่เที่ยวมีเบิดถัดมาอีกก็สิเป็นโซนของตุ๊กตุนตุ๊กตาคิกคูน่ารักถัดกันไปอีกนั่นก็สิเป็นพวกบรรดาแก้วก็สิมีทั้งแก้วกาแฟแก้วกินน้ำหลากหลายลายน่ารักน่ารักแล้วก็มีแก้วเยติกพร้อมหญิงมาร้านนี้ฉันก็ได้ feel คือจั่งย่างตลาดนัดได้เด้เอาจริงๆฉันใช้เวลาคลุกอยู่ในนี่สองชั่วโมงเนาะก้อนแก้วก้อนคำนั่นก็บ่บ่นให้ฉันจักแอะมึงอย่าจื้อเอามันปานนี้ละบอกแล้วอย่าให้ผู้หญิงได้ศูนย์เพราะว่าคันศูนย์มานี่มันสิหายนะอำนาจความศูนย์สามารถทำลายล้างเงินในกระเป๋ามึงได้พุ่นเด้ <laughs> มื้อนี้แนวที่ชะนีดุดได้ก็คือเกิบคัชชูใส่เฮ็ดงานแล้วก็กระเป๋าน้อยพายล็อกจอกแล้วก็เครื่องสำอางกรุบกรีบมื้อนี้ก็ได้ของเต็มไม้เต็มมือยิ้มออกหน้าบานแล้วบัดนี้ส่วนเพจร้านที่ฉันไปช็อปกันนี่เด้อฉันแปะไว้ให้แล้ว